รู้ไว้นะ ท้องร้องโครกครากไม่ได้แปลว่าหิว แต่เป็นสัญญาณอันตรายที่คุณคาดไม่ถึง หลายๆ คนคงเคยเป็นอาการที่ได้ยินเสียงท้องร้องของตัวเอง คุณอาจคิดว่าเรากำลังหิวอยู่หรือไม่ แต่ความเป็นจริงแล้วเสียงท้องร้องเช่นนี้ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงโรคภัยต่างๆ จะอันตรายแค่ไหนมาหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า โรคที่คุณกำลังเป็นอยู่คือโรคกระเพาะอาหารอักเสบหรือแผลในกระเพาะอาหาร ซึ่งเกิดจากการทานอาหารไม่ตรงเวลา ความเครียดหรือนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งจะมีอาการดังต่อไปนี้ อาการจะเริ่มจากที่ท้องร้องดังตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลานอนราบ จะร้องโครกครากเหมือนคนหิวข้าว ทั้งๆที่เพิ่งทานข้าวไปหยกๆ และไม่มีความรู้สึกหิว อาการนี้จะเป็นบ่อยมากในช่วงก่อนนอน บางครั้งมีอาการแน่นท้องจนน่ารำคาญ วิธีแก้ไข คนไข้จำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องประมาณ 4-8 สัปดาห์ หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดอาการมากขึ้น ได้แก่อาหารรสจัด เครื่องดื่มประเภทชา กาแฟหรือแอลกอฮอล์ กรณีที่คนไข้ไม่ตอบสนองต่อการรักษา ควรปรึกษาอายุรแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหาร เนื่องจากคนไข้อาจจะเป็นต้องได้รับการตรวจด้วยวิธีการส่องกล้อง ตรวจระบบทางเดินอาหาร ขอบคุณครับ